One, two, three, come on!
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้หลอกหมาไปอาบน้ำครับ <laughs> ไปย่างไป ดูมันดูท่าเดินมันครับอ้วนจัด อ้วนจัดครับ นี่ท่าเดินของหมาหรือหมูก็ไม่รู้ ไป เดิน <coughs> พาไปอาบน้ำมันครับวันนี้ ไปเดิน รู้จักครับรู้จักทางดี เดินนำหน้าคนเลย ไปเอายางไป ไปยาง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ แม่น้ำมันเลยทุกคนไปนี่ทางนี้ทางนี้มา
หมัน
ทางนี้มา
โอ้บรรยากาศดีจังเลย
ไปทุ่งนาไป เดินมาเนี่ยเดิน เดินมานี่ครับทุกคน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามตุ้นไอ้ที่
มามา มามาเฮีย ดูบรรยากาศครับทุกคน ไปเดิน บังคับมันเดิน
ที่เป็นลมยกเข้าไป
เดินเดิน เดินไปเลยนู่นครับทุกคนที่เราจะไป เดี๋ยวเจอกันครับไป เดินเดินไป ไปเดินไป เมื่อยจัง ข้าวครับ นี่ก็ข้าวครับ ทุ่งนา ไปเดินตรงไป เดินตรงไปกล้านะ
ลง
อย่าลงกล้าเขานะ นี่ครับทุกคน ว่าเขาหว่านกล้าไว้ เอาไปทำนาดำ ไปไปเดินไป ตรงไปตรงไป ไป ไปถึงนะครับ ไปไปเดินไป เดินไปเลยไม่ต้องหันหลัง ใกล้ถึงแล้วเราก็มาอาบน้ำดูก้นมันครับพี่น้อง ดูก้นมัน ถึงแล้วไปขึ้นไป สวัสดีครับทุกคน ดูตะกร้าครับ ตะกร้าของ หลายๆท่านครับกำลังเตรียมการทำนาครับ นี่ครับ ลำน้ำหมัน ที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวด่านซ้ายแต่ว่าน้ำมันขุ่นมากเลยตอนนี้ อืมคนเลี้ยงวัวด้วย เห็นไหมลำน้ำมันฝั่งนู้นก็นา หมาพาหมามาโดดน้ำ ไปละไปละ ดูลำน้ำมันครับ พี่น้องครับลำน้ำมัน ไปกลับบ้านเรา ไถครับจอดไว้อย่างนี้เลย นี่ครับ ทำการหว่านกล้านะครับ นี่ครับกล้า หามะละกอไปกินสักลูกสองลูกครับ
ไปไปไป
มากับน้องวันนี้ นี่ครับ ทำการหว่านกล้าเตรียมการเพาะปลูกฤดูกาล ต่อไป นี่คือลำน้ำมันครับ ช่วงนี้ก็น้ำจะขุ่นนะครับ นี่ครับลำน้ำมัน ไหลลงไปสู่ เป็นลำน้ำเหียง ที่บ้านนาคา ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งลาว เอาปะกอเด้ เอามะละกอครับ ฮะ เอาตัวไหน เราเอาต้นไหน ไม่นะสู้เอา เนี่ยต้นนี้เนาะ มี อันนี้ วางใต้ตู้ไม่เห็นบ่ วางก้นหูครับ มา นี่มะละกอ เอาได้เรื่องๆนี่ อย่าสุกกับคนนี้สุกไปทีสุกไปฟังนี้ เอาให้ พอพอละ
เอาด้วยเดียวดิ
เดี๋ยวเดียวไม่ได้ไง
เอา
ให้คนอื่นกินได้ ได้นะครับ แหมหาย มึงนะครับมะละกอ นู่นครับลำน้ำมัน ลำน้ำหมั่นครับไหลลงไปสู่ลำน้ำเหียง น้ำเหียงก็เป็นไหลลงไปก็เป็นแม่น้ำโขง แม่นบ่
เหม็นว่า รีบไป
เอาใส่ถุงนะ พอละ ขอเลยเด้อแต่
ไป
ครับไปแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำที่บ้านต่อตอนนี้เอามาขัดขน ไปนี่เดิน เดินไปกลับบ้านมันเนี่ยไป
มันมีปะเนี่ย
กลับบ้านกันลี่ ให้ดูวิวครับ ดูวิวครับพี่น้อง เดินไปเลยครับ กลับบ้านเรา เปียกทั้งคู่ ไม่ได้ขโมยนะครับ แต่ก็ เอาแค่ลูกเดียว ไปกิน ไปแล้ว กลับบ้านเราดีกว่า นี่ ไปเดิน นี่ครับเราเดินมาจากตรงนู้นครับ เห็นไหมครับ กระท่อมปลายนาตรงนู้นครับ มาถึงสวนแล้วเนี่ย นี่ก็สวนเรา อย่าเก็บแมวนะ
นี่เพียเด้
แหมอย่าเก็บ
นี่เพีย
บ่บ่บ่ อย่าฆ่าหญ้าเขาพ้นเขายังเส้น
ขึ้นมาโอ้ส่วนว่าบ่ไหนตัดเลยเนี่ย
ท่อนนั้นเนี่ยตัดบ่เสร็จเลย
ว่า
อืม
อุ้ยหน้าอันนี้ไล่เหรอปะ
อืมดีแล้วมันไล่กูว่าเฮ็ดสมุนไพร
ไม่ยากนะ
อืม
ใส่ให้ใส่นี่
ดูแค่
ปัดหู หน้าดู
เป็นตาเลี้ยงมายังเหรอ
โอ้ตอนมาโค้งอะไร ใหญ่จังเว้ย
มะกอกยักษ์ครับพี่น้อง
น่าจัง
มะกอกยักษ์
ลูกไงคะจังอะ
โอ้ยอยากกินมะพร้าวอ่อนจังเลย อยากกินต้องได้กิน <laughs> เดี๋ยวใส่ห่อสุกัน มะพร้าวครับพี่น้อง เดี๋ยวคลองชลประทานมันผ่านมาเส้นนี้พ่อผมต้อง รื้อทิ้งหมดครับ ไปกลับบ้านนี่ไปเดิน เดินนี่เดิน นี่นี่แวะดูอะไรก่อนเนี่ยแวะมึง
โบ
เออไป แวะดูน้ำบ่อที่ พ่อผมขุดไว้ครับ อยู่นี่ก่อน นี่เป็นนาผมนะครับ แล้วก็มีพ่อผมขุดน้ำบ่อไว้ ดูครับ อันนี้ครับเอ้ยไม่ใช่ครับอันนี้ครับที่ปิดฝาไว้ครับ ดูครับ ใสมากเลย มะพร้าวพ่อถึงนู่น ยาวไปนู่นอีกครับ นะครับกลับบ้านทีนี้กลับบ้านละ โอเคครับ ถ่ายให้ดู พาหมาไป เล่นน้ำคลายร้อน นะจะถึงบ้านละ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องรูปแบบไทยพระถินด้วยนะครับ จะได้โตเขาสักที วันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ